สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขอนำเสนอวิธีการติดตั้งชุดเปิดท้ายด้วยรีโมทเดิม STO นะครับ ก็ในชุดนะครับก็จะมี ตัวกล่อง control นะครับ มีชุดสายไฟนะครับ มีมอเตอร์ แล้วก็ใบรับประกันพร้อมคู่มือนะครับ ก็วิธีการติดตั้งนะครับ ก็เราจะมาเริ่มกันที่ส่วนของท้ายรถ นะครับ ให้นำสายชุดส่วนหลังออกมานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนที่ติดกับมอเตอร์นะครับ ส่วนนี้จะเดินไปหน้ารถนะครับ ให้ร้อยมานะครับ แล้วก็พักสายไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ ถอดมอเตอร์ จากถุงนะครับ ก็ในถุงก็จะมี ชุดน็อตนะครับ แล้วก็ ตัวแกนนะครับ แล้วก็ให้ใช้ตัว แผ่น Silencer Pad นะครับ แปะไว้กับตัว ตัวมอเตอร์นะครับ เพื่อป้องกันการลื่นลื่นไถล นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ก็ลองทาบดูนะครับ น็อตจะอยู่ตรงรูพอดี แล้วก็ตัวมอเตอร์เนี่ย ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ใช้น็อต พร้อมกับแหวนที่ให้มานะครับในชุด แล้วก็ไขเข้าไปที่รูช่องว่างตรงนี้นะครับ นะครับ หลังจากนั้น ก็ใช้ เหล็กตรงนี้นะครับ สอดเข้ามา แล้วก็เทียบความยาวนะครับ แล้วก็งอ นะครับ ประมาณนี้ แล้วพอเวลาตัวนี้ทำงาน ก็จะดันตัวนี้ออกมา แล้วก็ท้ายก็จะเปิดได้นะครับ ก็ใช้ น็อตที่อยู่ในถุงนะครับ เป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมๆนะครับ มีน็อตยึดอยู่ สามตัว นะครับ เป็นน็อตตัวเล็ก นะครับ ด้านหนึ่งสวมเข้ามาที่แกนเหล็ก แล้วก็ไขน็อตไว้ ให้แน่นพอ สมควร แต่ก็ยังหลวมพอที่จะปรับได้นะครับ และอีก สองด้านก็ยึด ไว้กับ แกนเหล็กของรถนะครับ พอได้ระดับนะครับ จัดให้ สามารถยืดออกมาได้แล้วก็ล็อก นะครับ ทดสอบโดยการดันตรงนี้ ตรงนี้ต้องขยับได้ นะครับ โอเค จากที่ตรงนี้เราล็อกตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ติดเทปกาวสองหน้า แล้วก็ลอกออกนะครับ แล้วก็ติดตัวเสมปิ๊บไว้ด้านในนี้นะครับ หลังจากนั้นก็อ้อมสายสีเทามา เพื่อต่อกราวกับสายไฟ ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ให้ดึงปลั๊กตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ ปอกสายออกมานิดนึงนะครับ ให้ต่อกับสายขาวดำนะครับ เชื่อมกับสายสีเทานะครับ โดยใช้คีมปอก หลังจากที่ปอกนะครับ ก็ให้ใช้ไขควงแบน แหวกสายไฟออกมานะครับ ให้มีรูนะครับ แล้วก็ใช้สีเทา สายที่จะต่อมา สอดเข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็ พัน แล้วก็ให้ใช้เทปพันสายไฟพันให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็พันเทปเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กคืน นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับสายสีน้ำเงินให้ต่อกับสายสีดำนะครับ เสียบเข้าไปนะครับออกแรงนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็เอายางเลื่อนมาหุ้มนะครับแล้วก็สายสีเขียว ให้ต่อกับสายสีเทานะครับ หลังจากนั้นก็ ให้พันเทป นะครับเพื่อป้องกัน การเลื่อนไหลของฉนวนหุ้ม นะครับหลังจากที่ เก็บสายตรงนี้เรียบร้อยนะครับให้รัด cable tie เส้นเล็กไว้กับข้างในนะครับ แล้วก็ให้รัดกับด้านนอกนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็นตามระยะที่ดูแล้วเหมาะสมนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ล็อกสายลงไปเรื่อยๆจนถึงด้านล่างเลย นะครับตามตามสายสลิงของรถไปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เอาปลายสายนะครับ รัดไว้กับเส้นลวดนะครับแล้วก็สอดเข้ามา ในด้านนี้นะครับ ตามเส้นนี้ไป นะครับ แต่ว่าเราต้องไปเปิดสครับเพจด้านหน้าก่อน นะครับ วิธีถอดนะครับก็คือให้ดึงออกมาตรงๆนะครับแล้วก็ ให้ดึงมาด้านหน้านะครับสังเกตมันจะมี เขี้ยวล็อกอยู่ด้านนี้นะครับ จะมีที่ล็อกอยู่สองตัว ด้านนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ดึงยางขึ้นมานะครับ คราวนี้ก็จะมีช่องสำหรับสอดสายไฟมาได้แล้วนะครับ เราก็จะมาสอดสายไฟกันนะครับ ก็ดึงสายไฟออกมานะครับ ครับหลังจากที่ สอดมาแล้วนะครับก็ให้ลอดสาย ลงมาแล้วก็ล็อกไว้กับคลิป ของรถนะครับ แล้วก็เอาสายลงมาพักด้านนี้แล้วก็ใช้ cable tie รัดสายไว้ นะครับ นี่อาจจะใช้เทปพันสายไฟช่วยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ประตูหน้านะครับ ให้ถอดสครับเพจออกนะครับ วิธีถอดก็คือดึงจากด้านหน้า ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับถอดออกมาก็จะมีที่ล็อกอยู่สามตำแหน่ง นี้นะครับ หลังจากนั้นก็สอดสายมาด้านหน้า หลังจากนั้นก็สอดสาย ผ่านตัวล็อกมาเรื่อยๆนะครับ นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการติดตั้ง สายไฟส่วนหน้านะครับโดยเริ่มจากการถอด ตัวแผงปิดข้างคันเร่งออกนะครับโดยดึงจากด้านหลังจะมีน็อตที่ไม่มีพุกยึดออกนะครับแล้วก็ดึง ตัวล็อกด้านหน้านะครับอันนี้จะสอดเข้าไปในรูน็อต นะครับอันนี้ก็จะมี ตัว เหล็กยึดอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็ ให้ถอด ลิ้นชักใส่เหรียญนะครับ นะครับแล้วก็เราจะใช้ต่อไฟจากสวิตช์พับกระจกเหมือนกันนะครับ ก็ให้ดึงปลั๊กลงมานะครับ โอเคครับเราจะต่อสายแรกกันเลยนะครับก็เป็นสายสีแดงนะครับเป็นไฟแบตเตอรี่นะครับ ให้ถอดปลั๊กตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ปอกฉนวน ที่พันไว้อยู่ ออกนะครับ และหลังจากนั้นก็ใช้ครีมปอกสายไฟ ปอกออกนะครับ ถ้าบางท่านไม่มีครีมก็ใช้ คัตเตอร์ปอกได้เหมือนกันครับ นะครับเหมือนเดิมนะครับให้ใช้ ไขควงแบนเล็ก แหวกสายนะครับ ใช้เทปพันสายไฟพันไว้นะครับ นะครับหลังจากนั้นก็ให้ใช้ พันรวมไว้ นะครับ ระหว่างพันไปก็ดึงไปนะครับเทปจะแน่นขึ้น นะครับแล้วก็สุดท้ายให้ใช้ cable tie รัดไว้ เพื่อป้องกันเทปคลายตัวนะครับ จากนั้นก็เสียบคืนที่เดิม นะครับ อีกปลั๊กหนึ่งก็จะเป็นปลั๊กด้านล่างนะครับ เช่นกันครับใช้ คัตเตอร์ปอก เอาฉนวนที่พันออก นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกดแรงเยอะนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไปโดนสายไฟด้านล่าง นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ให้เอาสายสีเขียว unlock เนี่ย ต่อกับสายสีชมพูนี้นะครับ โดยที่ ใช้คีมปอกเช่นเดียวกัน นะครับ ปอกเสร็จแล้วก็ใช้ไขควงแบนแหวกนะครับ แล้วก็ใช้ คีม ปอก แล้วก็สายพันนะครับ ก็ใช้เทปพันเช่นเดียวกัน นะครับ พันไปดึงไปนะครับ เทปจะแน่น หลังจากนั้นก็พันรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับหลังจากที่ พันเทปเสร็จแล้วก็ใช้ cable tie รัดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กคืน นะครับแล้วก็เหลือสายไฟอีกสองเส้นที่ต้องต่อ นะครับก็คือ สาย สีเหลืองต่อกับสายสีเทา นะครับแล้วก็สายสี เทาเนี่ยต่อกับสายสีขาวดำนะครับ ให้ลอดสายขึ้นมาจากด้านหลังนะครับ แล้วก็ต่อสาย ตรงด้านนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับใช้ คีมปอกสายไฟปอก นะครับแล้วก็ใช้ ไขควง แหวก นะครับ หลังจากที่ต่อสายสีเหลืองเรียบร้อยให้เราเทปพันไว้นะครับ หลังจากนั้นก็เหลือสายที่ต้องต่อ กับตัวรถเส้นสุดท้ายก็คือสีเทานะครับ ก็วิธีเดียวกันนะครับให้ปอกสายสีขาวดำที่เราจะไปต่อด้วย นะครับ ครับหลังจากที่ปอกสายและต่อสายเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วก็ให้เทป ให้ใช้เทปพันเหมือนเดิมนะครับ ปลั๊กเสียบสวิตช์เหมือนเดิมนะครับให้มีเสียงคลิก แล้วก็เหลือสายสองเส้นที่ต้องต่อเข้าด้วยกันนะครับ นะครับต่อเข้าด้วยกันแล้วก็พันเทป ก็ถัดไปก็เป็นการทดสอบนะครับ โดยการเสียบกล่องเข้าไปนะครับ จะได้ยินเสียงปิ๊บสั้นๆนะครับ ครับหลังจากที่เสียบกล่องเรียบร้อยก็ให้ทดสอบการเปิดท้ายนะครับ โดยการปิดท้ายรถก่อน แล้วก็อันล็อกสองครั้งนะครับ ท้ายรถจะเปิดแล้วก็มีเสียงปี๊บนะครับ คือตอนนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งตัว เปิดท้ายจาก remote เดิม STO นะครับ